สวัสดีค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ เบอร์1ค่ะ เป็นลายร้อยดาวค่ะ เบอร์1จ้า เบอร์1นะ เบอร์1เบอร์1ค่ะ นี่คือร้อยดาวนะคะ ร้อยดาวจะมีสีทอง สีฟ้า สีเขียว สีแดง นี่คือร้อยดาวแบบนี้นะคะสำหรับใครสนใจเป็นเบอร์1นะคะ เบอร์1ค่ะสำหรับเบอร์1นะ นี่คือเบอร์1ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์2ค่ะ เบอร์2เป็นลายประตูวังค่ะ ประตูวังนะคะ นุ่งได้ทั้งสองด้านนะคะ นี่คือประตูวังเบอร์2ท้องผ้าเป็นสีน้ำเงินค่ะอ๋อแบบนี้ค่ะ ด้านบนคือด้านนี้ค่ะ เบอร์2ค่ะ เบอร์2นะคะ ประตูวังสีน้ำเงินค่ะ แบบนี้สำหรับเบอร์2นะคะ ใครสนใจ นี่นะคะ เบอร์2ค่ะ ต่อไปเบอร์3ประตูวังสีน้ำตาลจ้า ประตูวังสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเห็นเป็นแบบนี้ นี่คือด้านบนค่ะ ประตูวังนะคะ สีน้ำตาลจ้ะ สีน้ำตาล ด้านนี้จะเป็นด้านล่างค่ะ ประตูวังนะคะ แบบนี้เลยสำหรับเบอร์3จ้า ประตูวังสวยมาก เบอร์3ต่อไปเป็นเบอร์4ลายนางสนมค่ะ เบอร์4นางสนม นางสนมค่ะ เชิงบนเป็นบายสี เชิงล่างก็เป็นบายสีนางสนม ท้องผ้าจะเป็นตามที่เห็นนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยสำหรับเบอร์4จ้า สวยไหมคะ เบอร์4นะ สวยไหมค่ะ เบอร์4เบอร์4ต่อไปเป็นเบอร์5ค่ะหลากสีเลยนะคะ เบอร์5เบอร์5เป็นลายโฮลนะคะโฮลเบอร์5เป็นสีม่วงค่ะ เบอร์5เบอร์5สีม่วงค่ะ นี่นะคะ นี่คือเบอร์5นุ่งได้หมดเชิงบนเชิงล่างเบอร์5สวยมากค่ะ เบอร์5เห็นไหมคะ สวยไหมสวยไหมต่อไปเบอร์6ค่ะ ต่อไปเบอร์6นะคะ เบอร์6ก็จะเป็นเบอร์6นะคะ เบอร์6อ่ะแบบนี้ค่ะด้านบนนะคะ เบอร์6ค่ะ นี่คือเบอร์6นะคะ มีปากกาตรอปค่ะ นี่เป็นเบอร์6ค่ะปากกาตรอปค่ะ เบอร์6นะคะ เบอร์6จ้า เบอร์6นะ สวยไหมดูค่ะ ดูนะ นี่คือเบอร์6ค่ะ มีคนแอบนั่งดู <laughs> <laughs> เบอร์6ต่อไปเบอร์7ค่ะ ต่อไปเบอร์7นะคะเบอร์7เบอร์7สี ม่วงเหมือนกันค่ะเบอร์7ค่ะเบอร์7นะคะ เบอร์7ค่ะเบอร์7สวยมาก เบอร์7นะคะเบอร์7ค่ะดูเลยนะคะ เบอร์7จ้า ค่ะเบอร์7นะ เบอร์7ต่อไปเบอร์8ค่ะเบอร์8เบอร์8สีบานเย็นค่ะเบอร์8สีบานเย็น เบอร์8สีบานเย็นเป็นลายตะขอค่ะ ลายตะขอนะคะเชิงล่างเป็นต้นสนค่ะ เบอร์8นะคะ เบอร์8ค่ะสวยไหมคะเบอร์8ต่อไปเป็นเบอร์9ค่ะ เบอร์9เบอร์9ค่ะเบอร์9ค่ะเบอร์9นะเบอร์9เบอร์9ค่ะเบอร์9นะเบอร์9เบอร์9ค่ะนี่คือเบอร์9ค่ะเบอร์9ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามค่ะเบอร์9เบอร์9สวยไหมคะ เบอร์9เบอร์9